สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชม อนุสรณ์สถานประธานโฮจิมินห์นะครับ ซึ่ง ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับ บ้านนาจอกนะครับ เส้นทางที่จะเดินทางไปก็จะเป็นเส้นทางที่จากนครพนมไป จังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งก็ห่างจาก จังหวัดนครพนมก็ประมาณสิบกิโลได้นะครับเพื่อนๆเราก็ เข้าไปนะครับ เข้าไปด้านในโดยการที่เราลงชื่อนะครับ เบอร์โทรนะครับจำนวนผู้เข้าชมนะครับ ร่วมกันกับเรานะครับเพื่อนๆ ซึ่ง อนุสรณ์สถาน ประธานโฮจิมินห์นี้นะครับ คือ ตั้งแต่เมื่อสงครามอินโดจีนนะครับ ที่มีสงครามอินโดจีนนะครับ ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบหกนะครับ ถึง สองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบสี่ นะครับ เพื่อนๆ ที่ อดีตประธาน โฮจิมินห์ได้เข้ามา อยู่ ประเทศไทยนะครับเพื่อนๆ ในช่วงนี้ก็ มีผู้ร่วมอุดมการณ์เข้ามาด้วยนะครับ เพื่อนๆ เพื่อหาลู่ทางในการกอบกู้เอกราชนะครับ เพื่อนๆ สำหรับภายในอาคาร ด้านในนั้นก็จะมีสามอาคารนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นอาคาร อนุสรณ์สถานนะครับเพื่อนๆ ก็จะมี ภายในก็จะมี รูปของประธานโฮจิมินห์นะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็เดินอ้อมไปนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีอาคารพิพิธภัณฑ์นะครับเพื่อนๆ ภายในอาคารนี้ก็จะมี รูป จำลองนะครับ เกี่ยวกับ การ วางแผนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาคารจำหน่ายสินค้า พื้นเมืองนะครับ ก็จะมีเสื้อผ้านะครับ มีหมวกนะครับ เป็นชุด อ่าวใหญ่นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็จะมี จำหน่ายด้วยนะครับ แล้วก็สินค้า ข้างในก็จะมีมากมายหลายอย่างนะครับเพื่อนๆ ครับก็ นี่เป็นอาคาร จำหน่ายสินค้าพื้นเมืองนะครับ อยู่ทางด้านขวานะครับ ของประตูทางเข้ามานะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นอาคารพิพิธภัณฑ์นะครับเพื่อนๆด้านในก็จะมีรูปภาพนะครับ แล้วก็มี จำลองนะครับ ของ ประธานโฮจิมินห์นะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับเพื่อนๆก็จะมี ต้นไม้นะครับ หลายอย่างนะครับมาประกอบกันนะครับเพื่อนๆมีเกวียนนะครับเพื่อนๆ ก็จะมี ภาพ บรรยากาศนะครับ ที่ เข้ามาพำนักในประเทศไทยนะครับเพื่อนๆนะครับก็เป็น พวก โต๊ะเก้าอี้นะครับเพื่อนๆ รูปภาพนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นภูเขาจำลองนะครับเพื่อนๆก็จะมี น้ำตกลงมานะครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นบ้านพัก ของท่านประธาน โฮจิมินห์นะครับ บ้านพักจำลองนะครับเพื่อนๆข้างในก็จะมีเก้าอี้นะครับ มีเก้าอี้รูปภาพต่างๆนะครับเพื่อนๆ มีโต๊ะทำงานนะครับ เก้าอี้สำหรับนั่งประชุมนะครับ ปรึกษาหารือนะครับ มีเตียงนอนนะครับ เตียงนอนน่าจะเป็นเตียงนอนเล่นนะครับเพื่อนๆ เข้าไปด้านในก็จะเป็น ห้องนอนนะครับ ครับมีสองห้องนะครับเพื่อนๆ ภายในห้องนอนนะครับ ก็จะมีหมอนทำด้วยไม้นะครับเพื่อนๆ นี่ห้องนอนห้องที่สองนะครับเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็จะออกมาด้านนอกนะครับก็จะเป็นยุ้งข้าวนะครับ มีที่ตำข้าวนะครับ แบบสมัยโบราณนะครับเพื่อนๆครับก็ ประมาณนี้ครับขอบคุณครับที่รับชมครับ